สวัสดีจ้า เช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัส ลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัสพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดดอนทอย อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อ สิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัสก็สิพามาสอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเช้ามื้อนี้เพิ่นซื้อขายกันแบบใด ราคาเป็นแบบใด เดี๋ยวยายหัสสิพาเลาะไปสอบถามเบิ่งพี่น้อง ตลาดดอนทอยเปิดทุกเช้าวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ เปิดทุกเช้าวันจันทร์ ผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็คือให้มาแต่เช้าพี่น้อง มันเป็นตลาดเช้า อย่ามาสาย ถ้ามาสายบ่มีวัวมีควายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายหัสสิพาไปเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเช้ามื้อนี้ราคาเป็นแนวใด ว่าแล้วก็ไปกันเลยจ้า เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศต่อรองราคาพี่น้อง
ธรรมดาเลยเนาะ
ยก 4,800 4,800 มาเนี่ย
โอ้ย จะไม่กินข้าวอ้างเดียวเนาะ
ขายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่เห็นเจ้าของ
ได้ครับว่า 4,200 เรียกกันเองรถ
งัวหลายอยู่
ใส่ละพ่อน่ะ โหนงัวน่ะ
อยู่ฝั่งบ่ได้ มันจับได้บายได้งัวน่ะ มันดีกว่า
แม่นบ่
นี่ก็ซุ่มหนึ่ง
เจ้าของเขาเว้ายาก
เออ
ดังนั้นเว้าง่าย
อันนี้เจ้าของเว้ายากกว่าที่
เออ
ไปไล่งัวขายใส่บัดนี้งัวนี่เท่าไหร่แน่
ซาโลเล่สายขุนพี่น้อง งามๆ เด้ โอ้ ข้อยก็ย้านเนาะ ซาโลเล่นี่เปิดเท่าไหร่
ไผครับแม่
ฮะ
จักของไผ จักเขาเจ้าว่าเท่าไหร่
แม่นบ่ เออ นี่พี่น้อง จักแม่นของไผว่าซั่น
ของสาวกับ 500 เลย
หึ 20,000 กับ 500 20,000 กับ 500 ว่าซั่นพี่น้อง สายขุนพี่น้อง สายขุน อ้วนดีเนาะ ของเจ้าบ่
บ่ บ่ ของเพิ่น
ตัวนี้ก็
ขายแล้ว 11,500
โอ้ ตัวนี้ขายแล้ว 21,500 ว่าซั่นพี่น้อง
มาเกือบจะบาท
อื้อหือ
เขาขายแล้ว
ขายแล้ว
21,500
21,500 แต่ตัวอ้วนๆตันๆพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นบ่เห็นเจ้าของ แต่ตัวนี้เพิ่นขายแล้ว เอาเดี๋ยวยายหาสิพาย่างเราไปสอบถามเบิ่งราคาอีกพี่น้อง ไปเบิ่ง ข้างในเนาะพี่น้องเนาะ หลายอยู่พี่น้อง มันก็มีตัวอ้วนตัวจอยเนาะพี่น้องเนาะ งามงามพี่น้องนางหนาดีแท้ นี่ไหม สีงามขนาดเลย เจ้าของไผดอก ของไผเลยนี่ หนังมันหนาดีพี่น้องโตฟูเด้ มันอยากออกเตี้ย เดี๋ยวยายหันรอเดี๋ยวสิรอไป พาไปรอเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าขนาดวันนี้
เอออ้วนเนาะ เดี๋ยวเฟี้ยนนวมๆมานี่แหม่ ของไผเหรอฮึ
จังหวะ
เออคือขากแม่ลูกเด้เนาะ พี่น้อง
ว่ามีแต่แม่ลูกคุณมาแต่คุณไปหาเลาะ
เออ ลูกโตหูพี่น้องตัวบักใหญ่ เปิดเท่าไรก็พ่อ เปิดไว้เท่าไรก็ 38,000 38,000แม่ลูกโตผู้เด้อพี่น้องเด้อ เปิดไว้ราคา38,000แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ150บวกพุ่นละพี่น้อง
7,000นี่นะ
ความสูงของแม่เพิ่น
เลี้ยงอย่างน้อยๆซ้ำ
ลูกโต พอมีเบอร์ติดต่อบ่ บ่มีเบอร์ติดต่อเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาโลดตลาดดอนทอย
เบอร์เพิ่นนะเพ่
คะ 081
787
787
0911
0911สนใจโทรหา
มีแกเดียวแล้วนะ
ซื้อเป็ดมันปะ
ครับ
สนใจโทรหา โทรหาพ่อเป็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรหาพ่อเป็ดเลยจ้า ป้ามางานมันใหญ่เลยของไผเลยพ่อนี่
ของตาสัง
บ่ ป้าคือขักแค่บักใหญ่หนึงพี่น้องแล้วขายแล้วไป ฮะ ของพ่อสังว่าสันพี่น้อง
ได้แสดงว่ามาเจ้าเงินเจ้าดอกหรือเจ้า
ป้าบักใหญ่พี่น้องสูง
เงินเจ้าดอกเจ้าว่า
ความหัวยายหาดตลอด โอ้ยพูดน่ะแล้วยังยางลอยอยู่
ยังเงินเจ้าค่อยขาย
ตัวบักใหญ่พี่น้อง
เอาไป
ตาสังเปิดเท่าใดคะนี่ เปิดเท่า 45,000เปิดไว้ราคาเปิดไว้45,000เด้อพี่น้องเด้ออ้าทางหลากดินเลยเด้อพี่น้อง มึงดูสมางามเลยเบิ่งยายหาดผ้ายางออมมึงพี่น้อง นี่ของ คักอยู่ได้ ทางหลากดินเลยเด้อพี่น้องเด้อคุณนะ เงาหางเงาบากใหญ่พี่น้อง
ว่าจะไปแข่งเขาอะไรเฮาน่ะ
นี่ สวยเลย แม่สาวบ่ตาสังแม่สาว
แม่
แม่
เนี่ยจับแล้ว
ท้องพร้อมบ่นี่ บ่ตาสังท้องบ่ ท้องแรก
เดือน
จักเดือน
เข้าเดือนที่สองแล้วครับ
เข้าเดือนที่สองแล้วพี่น้องนี่
เขาเจ้าผสมโตเด้อ
เพิ่นทับโตมาว่าซั่นพี่น้อง
เขาว่า เขา จักว่าประกันเด้อแม่
พี่น้องโอ้ยสวยสวยสวยงาม เปิดให้เบิ่งพร้อมพี่น้อง เบิ่งขาเบิ่งแข้งเด้อ แจ็คโตมีแจ็คโตของ
ที่สองนี่ตัวที่สอง
นี่ตัวที่สอง
ถ้า2500ครับ
ตัวนี้22,500
ครับผมตัวละ45,000
อีนางยืนงามเลยลูก เอากล้องลง
โอ้คักคักพี่น้อง ราคาต่อรองได้เนาะจ้ะ ราคาต่อรองได้ทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อของอันห้อยสังพี่น้อง
มา ก็เว้าคือตัวเว้าเขาบ่ได้ขายให้ดอก
โอ้ยอยากไปอันนึงนะ
ว่าเพิ่นแม่ว่าผมได้ขี้
ไปแล้วบัดนี้ไปไวๆแล้วเดี๋ยวสิถามเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรติดต่อให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอเบอร์โทรติดต่อนำมันห้อยสังให้พี่น้อง
หลายเทื่อว่ะ
งามเด้ เต็ละตัว ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ 092695ไม่ยังละต่อไปบาทนี้
695นี่มันยัง 3814
3814
ได้เป็นประโยชน์เนาะ
เอาสนใจโทรหาพ่อสังเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยสังได้เลยจ้ะ นี่ของเพิ่นงามๆเด้อพี่น้องสองตัว
บักซีรีแก้มเหล่าว่าเป็นลูกพี่
ห้องบ้านแต่แกบอกเบอร์เพิ่นไหมนะพ่อ
092ครับ
092
695
695
3814ครับ
3814สนใจโทรหาหอยสังได้เลยเด้อจ้า นี่พี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่
ตัวแม่ลูกแรก
ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อลูกแรก เปิดไว้29,000
เปิดไว้29,000ครับผม
เปิดไว้29,000ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อรองได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ของห้อยยอด
ของหอยยอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ราคาเปิดไว้29,000แล้วก็ต่อรองได้พร้อมพี่น้อง แม่ลูกลูกโตแม่โอ้ยงามงามพี่น้อง
แม่ก็นาดี
แม่มันแม่ก็นาลูกก็หนังก็นาดีพี่น้องเบิ่งขาเบิ่งแข้งเอาเด้อ
ไอ้หนูเอามาขาย
คันแม่นั่นแยกบ่คะนี่
บ่แยกครับ
บ่แยกเนาะ
แยกลูกแยกอยู่ลูก18,000
ลูกมันแปดพุ่น
เออแยกลูก18,000แม่มันผมเจ้าเองที่เหลือเออ
ว่า
12,000แยกอยู่ลูกมัน
โอ้คันแยกนั่นแต่ลูกนั่นเอา12,000คันแยกได้พี่น้องแยกมันสิแพงเด้อพี่น้องเด้อ
18,000 18,000มีคนซื้อเอาเจ้าแม่มันดอก
นี่ถ้าแยกน้ำแพง แม่นวะ
แม่นมือเด็ด
เออเนี่ยโอ้ค่ะค่ะพี่น้องขอเบอร์ติดต่อเลยจ้ะ
086
086
22
22
00
00
424ครับ
424สนใจโทรหาหอยยอดเนาะจ้ะเนาะ
ครับผมครับ
อ้าวผู้ใดสนใจโทรหาหอยยอดได้เลยเด้อจ้านี่โอ้ยงามงามพี่น้องงามอยู่เบิดเอาไป
ยังซี่โตครับ
ยังสี่ตัวนี่บ่
แม่นบอกเออยังซี่ครับตัวนี้อีเมงามเนี่ยอีเมสาวเนี่ย
นี่บ่
ครับ
แม่สาวบ่นี่
เมสาวเปิด27,000ครับ
เปิดไว้27,000ว่าสันพี่น้องแม่สาวงามๆเลยนี่
ของเสียเพชรงามครับผมมีสิทธิ
มีบ่มีทีตีได้เพิ่นว่า
ครับนี่มันผมให้เขาสับ45,000ก็ยังบ่ขายเมื่อวาน
ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ได้ครับได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
งามยาว
เท่าไหร่ก็
27,000ครับ
27,000เนาะราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเปิดไว้27,000ต่อรองได้ว่าซั่น
รูปราคาของเสียเพชรนะ
ป้าค่ะค่ะพี่น้องของเสียเปรียบใช้แบบนี้อีกตัวหนึง
เด้ครับเดี๋ยวนี้อีก
นี่ว่าแม่นี่บ่
ครับอีกสามตัวนี่แม่นครับ
นี่แม่นี่แม่นี่เปิดเท่าไหร่คะ
เปิดตัวละ14ครับแม่สองตัว
ตัวนี้กับตัวซาโลเล่นี่บ่
ครับเปิดซาแป้เจ๊
เปิดไว้28
ครับ
เปิดไว้28,000พี่น้องสองตัวเด้
ไร
สองตัวเป็นบ่
ครับตัวนี้17ลูก7ตัวนี้
สอง
ตัวเมที่ผสม
สองตัวเด้อพี่น้องเด้อราคาต่อรองได้ว่าซั่นสองตัวอ้ำตัวแดงนี่เด้
เปิดไว้17,000ครับ
เปิดไว้17,000ว่าซั่นพี่น้อง
งามมีสิทธิ
เพิ่นว่าบ่มีหมองตีว่าซั่นพี่น้องราคาต่อรอง
เด้อแถวเด้อ
ราคาต่อรองได้คู่โตเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเบอร์โทรเจ๊ใส่เลยแล้วก็ติดต่อค่อยเลยเจ้า
บ่ได้แล้วเนาะเขาก็สิเอาเบอร์โทรเจ้าแล้วเนาะ
085
085
696
696
1173
1173สนใจโทรหาห้อยเพชรเนาะ สนใจโทรหาหอยเพชรได้เลยจ้า
หรือเพิ่นจะมาได้ขายอีก นี่บ่เล่งไหนบ่เล่งล่ะมาได้ขายเลย
เออขายขายขาย
เปิดชื่อแต่ขายจะเบิดอีกแล้วนี่
สนใจโทรหาหอยเพชรได้เลยเด้อจ้า
เอามา 19ตัวเลยก็ตัวงามตัวงาม
แม่นบ่
เออ
เอามา19ตัวเหลือแต่ตัวงามๆเลยบัดนี้
เหลือ4ตัว แม่นเบิดโอ้ยก็เห็นหน้าเสื้อเจ้าลง
พี่น้อง
นะก็เอา
ตลาดดอนถ้อยเปิดทุกเสาร์วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อเปิดทุกเสาร์วันจันทร์ผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็มาเลยพี่น้อง ปิดตลาดเสาร์เด้อ
ขายเป็นคนเดียวแล้ว
เพิ่นเปิดกันแต่เสาร์ มาโลดพี่น้อง นี่ก็เวียดเอาแล้วนี่ ก็ติดไปนี่เวียดเสือเอาแล้วพี่น้องเวียดมักแต่โตอ้วนๆเด้อพี่น้อง บรรยากาศ สวัสดีค่ะพ่อร่มสวัสดีค่ะ ได้ยักษ์โตแล้ว
ได้งัวสองตัวแม่
ได้งัวสองตัว
สมมติซื้อจะหา
<laughs> มาเสียมาเอาจักหาตัวทั้งได้สองตัว
เจ้าสิได้อีกอยู่ได้ล่ะ ได้อีกอยู่แม่
เหลือหลายอยู่งัวหลายอยู่
งัวมันหลายอยู่
ราคาตลาดนี่เป็นจังไดเนาะพ่อทม
เพราะว่ากับบ้านเฮา
ซ้ำกันกับบ้านเฮาแม่นบ่
แม่น แต่ว่าคนซื้อกันหลายอยู่พี่น้องแต่ว่า งัวกำลังเกิดกันดีขึ้นจักหน่อยอยู่ได้หรอแพงกว่าเก่าตัวละ2,000อยู่ได้
แม่นบ่
แม่น
ราคาขยับอยู่เนาะ
อยู่ได้พี่น้องเด้อทางบ้านก็จะเฝ้าขายถิ่มเมื่อไรหรอกช่วงมันขายแล้วเทียบมันเป็นราคาเนาะแม่หาเนาะ
แม่นแม่นเอาคันผู้ใดอยากขายก็ให้ติดต่อพ่อทมเนาะ
ครับเบอร์โทรติดต่อครับผม0885340046ครับผมว่าถึงว่าแม่มันเมื่อเราโทรบอกผมนะครับพี่น้องทางบ้านเนาะ
จ้าผู้ใดสนใจก็โทรหาพ่อทมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่